นี่นะครับมุมนี้เป็นมุมไฮไลท์เลยนะครับ มุมระดับโลก โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับล่าสุดตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 6:30 นนะครับ โมงครึ่ง สบายดีสวัสดีครับสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ ท่าวัดโพนะครับผมจุดนี้เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับผม นะเป็น ท่าเรือใหม่ก็ว่าได้นะครับผมนะ ดูทุกคนบรรยากาศล่าสุดนะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาอยู่ที่ 6:30 นนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2567 นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับวันนี้พาทุกคนมา ชมวิววัดอรุณนะครับแล้วก็พาทุกคนมาดู บรรยากาศล่าสุดนะครับของ ท่า วัดโพนะครับ นะแต่ก็ยัง สร้างไม่เสร็จนะครับนะแต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จ แต่นักท่องเที่ยวนี่เยอะนะครับเยอะเกือบจะทุกวันนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่า ทุกวันนี่เยอะไหมไม่ใช่วันก่อนๆนี่เยอะไหมแต่สูตรมาวันนี้ วันที่ 15 มิถุนายนนี่ทุกคนเยอะมากนะครับทั้งข้างบนก็คือ ชั้นดาดฟ้านะครับ ข้างล่างนักท่องเที่ยวก็น่าจะ รอถ่ายรูปตอน พระปรางวัดอรุณที่เขาเปิดไฟแต่ตอนนี้เขาเปิดไฟนะแต่ว่า มันยังไม่มืดนะทุกคนนะมันก็ยัง มองไม่เห็น ไฟที่ส่องสว่าง นะครับผม ถ้ามองดูดีๆเนี่ยเขาเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตะวันลับขอบฟ้านะครับกำลังจะลับขอบฟ้าพอดีเลยทุกคน นะนักท่องเที่ยวก็มาเต็มนะครับผมนะตอนนี้มาเต็มแล้วไปเดี๋ยวศูนย์ก็พาทุกคน เดินชมบรรยากาศนะครับ เดินชมตั้งแต่ทางขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวศูนย์ก็จะไป ถือว่าไปสตาร์ทตั้งแต่ทางขึ้นกันแล้วกัน ตรงนี้เป็นซอยประตูนกยูงนะครับผมนี่ทางนี้ก็จะเป็นทางที่เดินเข้ามายังณสถานที่แห่งนี้นะครับผมคือ ท่าวัดอรุณนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินเข้าออกเยอะนะครับมันก็เหมือนสไตล์แบบเป็นตึกแถวนะครับเป็นชุมชนเป็นตึกแถวแบบนี้นะครับ เป็นซอย ประตูนกยูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผมนะเป็นร้านดื่ม แล้วก็น่าจะเป็นขายเกี่ยวกับไอศกรีมนะครับผมนะตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นจุดฮิตฮอตนะครับน่าจะขายดีกันอย่างเทน้ำเทท่าเลยล่ะ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ท่าวัดโพ ตะวันลับขอบฟ้าแล้ว มา ดูจุดนี้ นะครับตรงนี้ก็จะมีถังขยะด้วยนะมาศูนย์มาตั้งแต่ศูนย์มา ครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่2ไม่มีถังขยะนะครับผมนะแต่มาครั้งที่3นี่คือ มีแล้ว
你拍半身还是什么？
นี่นะครับบรรยากาศ ล่าสุดนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นชาวจีนนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เขาเรียกศาลาไหมทุกคน นะคือท่าวัดโพนะอันนี้เหมือนวัดโพเลยทุกคนนะข้างในวัดโพก็จะมีคล้ายๆแบบนี้นะครับ สวยงาม เดี๋ยวเดินเข้ามาดูข้างในข้างในก็จะเป็น มีที่นั่งอยู่นะครับ ตรงมุมแต่ละมุมนะครับมันจะมีอยู่หลายมุมอยู่นะครับก็จะเป็นจุด ให้เรานั่งได้นะครับเป็นเก้าอี้ให้เรานั่งได้ นี่นะครับมุมนี้เป็นมุมไฮไลท์เลยนะครับ มุมระดับโลก โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับล่าสุดตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 6:30 นนะครับ โมงครึ่ง นี่นะครับ บรรยากาศร้านค้าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้ ถ้าไม่แน่ใจนะว่าต้องจองก่อนไหมนะครับแต่ถ้าไม่จองนี่น่าจะไม่ได้นั่งนะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะจริงนะครับส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผม นะครับร้านนี้ปังมากๆนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะเป็น แม่น้ำแห่ง ทองคำก็ว่าได้นะครับผมนะ แม่น้ำแห่งแบบโอ้โหแบบศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับทำเงินได้เยอะนะครับแม่น้ำแห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นโซนท่องเที่ยวนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมวัดกัลยาณมิตรนะทุกคนนะวัดกัลยาณมิตร ตอนนี้กำลัง บูรณะอยู่นะครับนะปรับปรุงก่อสร้างยังบูรณะอยู่นะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับตอนเย็นๆบรรยากาศดีมาก มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกันทั้งนั้นเลย นี่นะครับเขาเอาป้ายมาติดแล้วนะครับ เอาป้ายมาติดแล้ว ท่าวัดโพนะครับ สร้างเมื่อ น่าจะสร้างปีก่อนนะครับผมนะแต่ยังไม่เสร็จ สร้างมาปี 2000 ไม่ใช่ปีก่อนสินะ 2022 ก็2 ปีแล้วนะครับผมนะเกือบจะ2 ปีแล้ว มาดูวิวกันทุกคน วัดอรุณสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับไม่แปลกใจที่ชาวต่างชาติ มารอแบบ ตากแดดนะทุกคนบางทีก็มาตากแดดรอเพราะคนมันเยอะนะ นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบเป็นท่าเรือเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดแบบ ให้เป็นท่าเรือโดยสารเลยไหมนะครับหรือว่าเป็นท่าเรือที่แบบเฉพาะ นะครับ เพราะว่าไป เดินไปอีกสักนิดสักหน่อยนะครับก็จะเป็นท่าเรือท่าเตียนแล้วนะครับประมาณสัก5ไม่ถึงหรือเปล่า50 เมตรน่าจะประมาณสัก40 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นท่าเรือท่าเตียนแล้วนะครับ ใกล้กันมากๆ ถ้าเน้นแบบวิวท่องเที่ยวนี่คือวิวหลักล้านแน่นอนนะครับผมนะ วิวหลักล้าน แต่ไม่ต้องจ่ายสักกระบาทนะครับผม <laughs> วิวหลักล้านแต่ไม่จ่ายสักบาทเลยนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมีสาวๆนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สวยจริงๆนะครับ เราไปดูบรรยากาศ ตอนที่เขาเดินเข้ามานะครับผมก็ศูนย์ก็ จะเดินออกเลยนะครับผมนะ เดินออกจากสถานที่แห่งนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นซอยเล็กๆนะครับเป็นซอยที่ไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าเดินเข้ามาในบาวแน่นอนนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับหลั่งไหลกันเข้ามายังซอยประตูนกยูงนะครับเพื่อที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศ วัดอรุณนะครับผมนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีร้านคงร้านค้านะครับมีการร้านนี่ ร้านโรตีก็มีแต่ไม่ ทราบว่าพี่เขาจะมา ขายทุกวันไหมนะครับ ก็จะเป็นตึกแถวแบบนี้นะครับเป็นชุมชน อันนี้เขาเรียกชุมชนหรือเปล่า <laughs> เขาเรียกชุมชนเปล่าทุกคน ก็จะเป็น บรรยากาศประมาณนี้นะครับมีร้านขายน้ำ ถ้าเราออกไปมันก็จะมีแบบ ร้านรถเข็นที่เขาขาย พวก เสียบ พวก เมนูไม้เสียบไม้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกลูกชิ้น มีเปล่านะอาจจะมีอยู่ เมื่อก่อนเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับซอยประตูนกยูง มาถึงแล้วก็เข้าไปข้างในได้เลย ก็จะมีบริการ รถตุ๊กๆอยู่ณบริเวณนี้เยอะนะครับ ถ้าเราเดินมาแล้วก็ ซ้ายมือก็จะเดินไปยังท่าเรือท่าเตียนนะครับ แล้วก็ไปวัดโพ เอาละทุกคนก็เป็นว่า สำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะอะไรขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันนะทุกคน คลิปนี้ก็มาอัปเดตมา พาทุกคนชมบรรยากาศนะครับผมที่ ท่าวัดโพนะครับเป็นท่าที่ สร้างใหม่แต่ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวเขาก็มาก่อนแล้วนะครับผมนะมา รีวิวกันก่อนแล้วนะครับ <laughs> เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับผม